เอาแตงน้อยมากับ ใช่อะ แตงน้อยมากับ มาเด้อจ้ามาเด้อกินลูกชิ้นทอดจ้ะพี่น้อง ลูกชิ้นห่อเกี๊ยว โอ้เกี๊ยวห่ออั่นไข่นกกระทาทอด ปูอัด ยำจ้ะ แซ่บ สี่สิบบาท มีลูกชิ้นปลาหมูยอ แต่ผักบ่ได้เนาะ เอาแตงมากินกับ มาเด้อจ้ามาเด้อแซ่บๆนำกันจ้าพี่น้อง แซ่บอยู่เด้อ แซ่บแบบ ใช้ได้ น้ำจิ้ม น้ำจิ้มน้ำจิ้มขาดเปรี้ยวเนาะ เค็มหวาน นี่นี่ โอ้ ใส่อันนั้นเนาะ
แซ่บอยู่ แซ่บจิ้มบ่ค่ะ
อืมจิ้มบ่แซ่บปานใดพี่น้อง มาเด้อจ้ามาเด้อกินแซ่บแต่อันไข่นกทอดเกี๊ยวกรอบกับยำ ส่ำนี้แหละจ้ะพี่น้อง ทักทายทักทายจ้า กินลูกชิ้นกัน ปูอัด ไข่นกกระทาทอด ห่อเกี๊ยว ไปแล้วจ้า พ้อกันคลิปหน้าจ้ะพี่น้องสวัสดีจ้า